Crowdfunding ได้ทุกๆอันเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ที่รองรับอยู่แล้ว ผลตอบแทนอันที่ 3 ที่เป็น working capital นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 4-13% โดยประมาณ ระยะเวลาการถือครองมีหลากหลายนะครับ ตั้งแต่ 3 เดือน 6 เดือน 12 เดือน แต่ไม่เกิน 1 ปี สวัสดีครับเพื่อนๆครั้งที่แล้วนะครับเราคุยเรื่องของสยามวาลิดัสนะครับที่ประวัติความเป็นมาแล้วก็คนที่มาตรวจสอบให้เราแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการร่วมลงทุนกับตัว SCG เองนะครับแล้วก็ Finnomena โดยที่สยามวาลิดัสนะครับก็ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในแอปพลิเคชันของตัว Finnomena นะครับซึ่งผลตอบแทนเนี่ยมันได้ค่อนข้างเยอะกว่าการลงทุนถ้าเทียบหุ้นตอนนี้ก็ขาลงเลยหุ้นก็ขาลงนะครับดังนั้นเนี่ยการเข้ามาในส่วนของหุ้นกู้เนี่ยที่ไม่ได้มีความเป็นเจ้าของนะครับแต่มีสิทธิ์ความเป็นเจ้าหนี้เนี่ยมันเลยให้ความน่าสนใจเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า ผลตอบแทนเนี่ย 5-15% เนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆนะ ถ้าเป็นหุ้นกู้แต่หุ้นกู้ในที่นี้เนี่ยมันจะมีอยู่2อย่างด้วยกันนะหุ้นกู้แบบทั่วไปนะครับ อัตราให้ผลตอบแทนเนี่ยเอาจริงๆเนี่ย 1-9% ต่อปีส่วนถ้าเป็น crowdfunding เนี่ยตั้งแต่ 4-15 ถือว่าต่างกันค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ด้วยระยะเวลาด้วยหุ้นกู้ทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่จะมากกว่า1ปี1ปีไม่ค่อยเห็นนะ3ปี4ปี5ปีเนี่ยเขาจะให้ 4% อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็น crowdfunding เนี่ยระยะเวลาของเขาเนี่ยน้อยลงจะไม่เกินปีจะมี3เดือน4เดือน6เดือน8เดือน12เดือนอะไรเงี้ยจะประมาณนี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าหุ้นกู้ ที่เป็นหุ้นกู้ทั่วไปที่บริษัทมหาชนเนี่ยเขาออกหุ้นกู้มาเพื่อที่จะนำเงินนะครับไปในส่วนของการบริหารจัดการหรือว่าการหมุนเวียนสภาพคล่องต่างๆของบริษัทนะครับ เริ่มต้นเนี่ยอย่างต่ำ 100,000 นะ ซึ่งมันกีดกันในส่วนของนักลงทุนบางส่วนนะที่เขาอาจจะไม่สะดวกเงิน 100,000 ที่ไปฝากที่นั่น 3-4 ปีนะครับดังนั้นเนี่ย crowdfunding จึงเป็นเหตุผลที่น่าสนใจมากๆกับนักลงทุนรายย่อยเพราะลงทุน ขั้นต่ำเนี่ยประมาณ 50,000 ก็ได้ละ นะครับแล้วก็ไม่ต้องเอาเงินเนี่ยไปฝากไว้ในส่วนของความผูกพันเนาะ ที่เป็นหุ้นกู้เนี่ยนานเกินปีนะ2ปี3ปีเนี่ยอาจจะนานเกินไปแต่เนี่ย3เดือน6เดือนถือว่ายังพอรับได้นะครับ ทีนี้เนี่ยลองมาดูในส่วนของ สยามวาลิดัสนะครับ อย่างที่เคยเล่าไปเนาะคือเขาช่วยในเรื่องของ SME และเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นตัวกลางระหว่างคนที่มีเงินหรือนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นรายย่อยรายใหญ่ก็ตามสยามวาลิดัสอยู่ตรงกลางนะเป็นแพลตฟอร์มที่จะจับคู่ matching นะครับตัวสัญญาเนี่ยกับ SME นะดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่ามีนักลงทุนนะครับสยามวาลิดัสอยู่ตรงกลางเป็นแพลตฟอร์ม แล้วก็ SME ให้มาเจอกันเพื่อที่จะกู้เนี่ยมันง่ายกว่า ธนาคารทั่วไปถ้า SME ไปที่ธนาคารนะครับโอ้โหอย่างน้อย 3-4 เดือนกว่าจะได้ตังค์ดีไม่ดี reject อีกต่างหากนะไม่ผ่านเกณฑ์แต่อันนี้มันง่ายนะครับแล้วก็มัน win-win ทั้งคู่นักลงทุนก็ไม่ได้เอาเงินไปฝากเอาไว้นานนะก็ไม่ถึงปีก็ได้เงินละนะครับซึ่งจะแตกต่างกับหุ้นกู้ทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเกณฑ์เบื้องต้นนะครับเริ่มต้น ที่ 50,000 บาทนะครับผลตอบแทนอันนี้แล้วแต่เราเลือกความเสี่ยง High Risk High Return นะครับแต่ว่ามันก็ดีกว่า ที่อื่นนะผมบอกได้เลยแต่ว่าเราไม่ได้การันตีนะครับซึ่งผู้ที่จะมาลงทุนเนี่ยก็ต้องศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนเพราะว่ามันไม่มีใครรู้ดีเท่ากับท่านนะเพราะคุณควรเป็นคนที่จะตัดสินใจนะเพราะเป็นเงินของคุณอย่างที่ผมบอกครับ ระยะเวลาเนี่ย สั้นมากนะครับพอสั้นปุ๊บเนี่ยความเสี่ยงเราก็ลดลงรวมถึงในเรื่องของเกณฑ์การวัดความเสี่ยงเนี่ยก็ใช้ AI ด้วยนะแล้วก็ Credit Score นะ เพิ่มความมั่นใจให้กับนักลงทุนนิดนึงนะครับว่าสยามวาลิดัสเนี่ยก็ได้เหมือนกับว่า SCG นะครับมาร่วมลงทุนด้วยดังนั้นเนี่ย ก็เกิดความเชื่อมั่นนะครับดีกว่าที่เราไป ลงทุนในต่างประเทศเนาะไม่มีที่มาที่ไปนะครับรวมถึงการที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันดีกว่าที่เราลงทุนในต่างประเทศอันนี้ก็เป็นภาพรวมคร่าวๆนะครับก็อยู่ที่ประมาณจำนวนเงินที่ถูกปล่อยกู้ไปแล้วเนี่ยนะครับ 3,400 ล้านอยู่ละผลตอบแทนก็ 5-15% SME ที่มาจอยกันก็คืออยู่ที่ประมาณเกือบ300รายนะ แล้วก็ มีการกู้สำเร็จไปแล้วนะครับอยู่ที่เกือบ 2,000 นะครับอันนี้เป็นข้อมูล ต้นปีนะครับเดี๋ยวรอ อัปเดตอีกรอบหนึ่งผมว่าอันเนี้ยเกือบ 5,000 แล้วมั้งเนี่ย จากที่ดูข้อมูลนะครับเดี๋ยวรออัปเดตอีกรอบหนึ่งนะครับปี 67 ส่วนในเรื่องของความเสี่ยงนะครับ ความเสี่ยงเนี่ยก็ได้ประเมินอยู่ที่3เกรดด้วยกันนะครับมีความเสี่ยง ระดับ A นะครับผลตอบแทนที่ได้ก็จะประมาณ 9% 10% นะครับซึ่งในส่วนของเกรด A เนี่ยนะครับบริษัทเนี่ยมีประวัติการค้านะครับรวมถึงในเรื่องของความน่าเชื่อถือที่สูงด้วยนะครับ อันนี้ก็ให้เป็นเกรด A ส่วน ระดับความเสี่ยง B ก็เราจะได้ผลตอบแทนประมาณไม่เกิน 12% แล้วก็มีประวัติในการชำระที่ดีนะครับ ก็ความเสี่ยงก็ปานกลาง ส่วนระดับ C นะครับ อันนี้ 9 ถึง 13 นะ ถ้าดีหน่อยก็ 15% นะ ไปถึงขั้นนั้นนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเราอาจจะต้องประเมินความเสี่ยงควบคู่ไปด้วย ความเสี่ยงที่สูงนะครับนำผลตอบแทนมาให้ก็จริง แต่มันก็มีโอกาสที่จะผิดพลาด อันนี้แล้วแต่นักลงทุนที่จะเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆนะครับผม ครับ เดี๋ยวลองมาดูในส่วนของประเภทของหุ้นกู้ Crowdfunding นะครับของสยามวาลิดัสว่ามีอะไรบ้าง หลักๆจะมีอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะครับ คืออันแรกเนี่ยก็คือประเภทของ Invoice Financing นะครับ ส่วนนี้นะครับจะออก เฉพาะในส่วนที่มี Invoice ลักษณะของหุ้นกู้เนี่ยก็จะมีใบประมาณว่ามีใบแจ้งหนี้เป็นหลักฐานเพื่อที่ออกหุ้นกู้ได้ ความเสี่ยงในส่วนนี้ค่อนข้างต่ำผลตอบแทนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5% โดยประมาณ ระยะการถือครองเนี่ยก็ค่อนข้างต่ำด้วยนะ 3-4 เดือนเท่านั้นเอง เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ตามนั้นนะครับ พอครบอายุหรือกำหนดการชำระหนี้แล้วเนี่ย เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ตามนี้ แต่อันนี้มันเป็นปีนะ อาจจะต้องหารต่อเดือนอีก ส่วนอันที่2นะครับ ก็พวกเป็น dealer นะครับ financing dealer เนี่ยก็จะมีลักษณะที่เป็น หุ้นกู้ที่มีคำสั่งซื้อแน่นอนนะ มีหลักฐานเนี่ยเพื่อที่จะเป็นหลักฐานในการขอออกหุ้นกู้นะกับสยามวาลิดัสเนี่ย ความเสี่ยงก็จะขยับขึ้นมาอีกนิดนึง นะ ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงระดับปานกลาง ผลตอบแทนก็ตั้งแต่ 4% จนถึงเกือบ 7% ระยะเวลาการถือครองเนี่ยก็พอๆกันเลย 3-4 เดือนโดยประมาณ อีกอันนึงนะครับก็คือ working capital นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นการให้เงินหมุนเวียนกับธุรกิจทั่วไปนะครับ ส่วนนี้ก็ธุรกิจทั่วไปนี่ก็จะมีความเกี่ยวพันกับพวก dealer หรือคู่ค้าต่างๆเนาะ ก็ให้มีสภาพคล่องที่สูงขึ้น แต่ว่าในส่วนตรงนี้จะมีเกณฑ์การพิจารณาอยู่แล้ว ที่เข้าตามเกณฑ์ที่จะสามารถที่จะขอหุ้นกู้ crowdfunding ได้ทุกๆอันเนี่ยนะครับ มีเกณฑ์ที่รองรับอยู่แล้ว ผลตอบแทนอันที่ 3 ที่เป็น working capital นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 4-13% โดยประมาณ ระยะเวลาการถือครองมีหลากหลายนะครับ ตั้งแต่ 3 เดือน 6 เดือน 12 เดือน แต่ไม่เกิน 1 ปี อันนี้ก็จะเป็น รูปแบบคร่าวๆ พร้อมกับความเสี่ยงนะครับ ที่เหมาะสมกับทุกคนอาจจะต้องเลือกนะครับ จะเป็น Invoice จะเป็น Dealer จะเป็น Working อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆ ว่าสามารถยอมรับความเสี่ยงได้ถึงขนาดไหน แต่ทุกๆการตัดสินใจนะครับ ก็ต้องอ่านรายละเอียดต่างๆเนาะว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่าในธุรกิจนี้นะครับ ในธุรกิจนี้เราคิดว่าเราจะให้ไหมหรืออะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวลองดูใน ส่วนถัดไปนะครับ